แสวงนะครับแจงไต่สวนคดีอาญามาตรา 151 ของพิธาเนี่ยยังไม่จบต้องพิสูจน์เจตนาย้ำรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับก็ต้องบอกว่านะครับก็มีข่าวออกมานะครับความเคลื่อนไหวจากกกต.ก็คือนายแสวงบุญมีนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับนายแสวงบุญมีในเลขาธิการกกต.เนี่ยได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการไต่สวนคดีอาญามาตรา 151 เนี่ยนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบก็เข้าใจครับว่ายังไม่จบเพราะว่ามันก็ต้องรอให้ คณะวินิจฉัยนะครับก็ส่งเรื่องไปนะครับตอนนี้ก็คือคณะกรรมการไต่สวนสอบสวนได้มีการไต่สวนสอบสวนและลงความเห็นแล้วนะครับชี้ออกมาว่านะครับให้ยกฟ้องแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องเสนอขึ้นไปที่คณะกรรมการวินิจฉัยอีกและคณะกรรมการวินิจฉัยก็ต้องเสนอไปที่คณะกรรมการเลขากกต.อีกซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนแต่สิ่งที่ประชาชนหลายๆคนสงสัยและสิ่งที่ประชาชนอย่างผมเนี่ยแหละผมอย่างประชาชนอย่างผมเนี่ยสงสัยอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับก็คือประเด็นที่คณะกรรมการการไต่สวนสืบสวนเนี่ยนะครับได้ มีความเห็นนะครับชงว่ามีความเห็นว่าให้ยกฟ้องนะครับให้ยกฟ้องคุณ พิธาเนี่ยนะครับในมาตรา 151เนี่ยในมาตรา 151เนี่ยที่การสืบสวนไต่สวนเนี่ยให้ทำการยกฟ้องแต่เหตุผลที่ให้เอาไว้เนี่ยนะครับมันไปขัดกับเหตุผลที่คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการของกกต.ส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญเหตุผลที่คณะกรรมการไต่สวนสอบสวนเนี่ยให้เหตุผลเอาไว้ว่านะครับ ไม่พบ ว่าบริษัท ITV เนี่ยประกอบธุรกิจสื่อและไม่มีรายได้จากสื่อนี่คือเหตุผลที่คณะกรรมการไต่สวนสืบสวนนะครับไต่สวนสืบสวนเนี่ยให้เหตุผลเอาไว้ว่าบริษัท ITV เนี่ย ไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อและบริษัท ITV ไม่ได้มีรายได้จากสื่อทีนี้ผมเองในฐานะประชาชนก็ต้องมีความสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่คณะกรรมการกกต.ส่งเรื่องไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าการส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญถึงจะบอกว่ามันจะเป็นคนละมาตรากันอันนี้มันเป็นมาตรา151อันนั้นมันเป็นมาตรา82แต่มาตรา82มันก็คือมาตราที่ คุณสมบัติของคุณพิธาว่าคุณพิธานะขาดคุณสมบัติในเรื่องของการถือหุ้นสื่อ นะครับการถือหุ้นสื่อก็คือถือหุ้นสื่อของ ITV ทีนี้ ถ้าเราดูว่าเอ๊ะคณะกรรมการไต่สวนสอบสวนเนี่ยนะครับมีความเห็นว่าบริษัท ITV อ่ะไม่พบว่าบริษัท ITV อ่ะประกอบธุรกิจสื่อและไม่มีรายได้จากสื่อคำถามก็คือว่าแล้วคณะกรรมการกกต.น่ะ เอาหลักฐานอะไรไปยื่นให้ศาล ว่าบริษัท ITV เป็นสื่อ บริษัท ITV เป็นสื่อ หรือเอาหลักฐานอะไรไปยื่นนะครับว่าบริษัท ITV เป็นสื่อแล้วถึงได้ให้ทางศาลวินิจฉัยว่าเอ๊ะ คุณพิธาเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือเปล่าเพราะการที่วันนี้จะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องมีเอกสารว่าเนี่ยคุณพิธาเนี่ยนะครับเชื่อได้ว่าถือหุ้นสื่อ ถือหุ้นสื่อก็คือหลักฐานอะไรที่เชื่อได้ว่าคุณนะครับพิธาเนี่ยถือหุ้นสื่อเนี่ยนะครับและเป็นหุ้นสื่อ ITV ตัวเดียวกันเนี่ย ก็คณะกรรมการกกตเอาหลักฐานอะไรไปยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมสงสัยเป็นอย่างมากว่า คณะกรรมการกกตเอาหลักฐานอะไรไปยื่นว่าเป็นสื่อเพราะว่าถ้าบอกว่า ITV นะครับถ้าเอาคำ วินิจฉัยนะครับของคณะกรรมการไต่สวนที่ไปสืบข้อมูลข้อเท็จจริงมาแล้วว่า ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อนะครับ ITV ไม่ได้มีรายได้จากสื่อเพราะฉะนั้น คณะกรรมการถ้าเอาข้อมูลตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ว่าคุณพิธาน่ะนะครับขาดคุณสมบัติหรือเปล่าเพราะเนื่องจาก ITV ไม่ได้เป็นสื่อไงครับแต่วันนี้ถ้าเกิดว่า กกต.เอาหลักฐานไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้วินิจฉัยว่าคุณสมบัติของคุณพิธาเนี่ยนะครับขาดจากการเป็นสสหรือเปล่าเนื่องจากการถือหุ้นสื่อเพราะฉะนั้นก็ต้องมีนะครับข้อมูลอะไร ที่ยืนยันว่า ITV เป็นสื่อ ซึ่งข้อมูลนั้น มัน คณะกรรมการไต่สวนสืบสวนไม่พบเหรอครับ ในเมื่อคณะกรรมการไต่สวนบอกว่าไม่พบข้อมูลว่า ITV เนี่ยประกอบธุรกิจสื่อและไม่มีรายได้จากสื่อแล้วกกต.เอาข้อมูลไหนมาอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมข้องใจผมคิดว่าประชาชนหลายๆคนก็สงสัยเพราะว่ามันขัดกันเองแล้วมันขัดกันเองเพราะการไปยื่นก็ต้องมั่นใจว่า ITV เป็นสื่อถึงได้ไปยื่นให้กับศาลวินิจฉัยว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติหรือเปล่าเพราะคุณพิธาถือหุ้นสื่อแล้วก็มีนี่ข้อมูลหลักฐานนี่1 2 3 4ว่า ITV เป็นสื่อ แต่คณะกรรมการไต่สวนสืบสวนบอกว่าไม่ใช่สื่อ มันขัดกันไหมนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูนะครับข้อมูลตรงนี้ที่นะครับนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เนี่ยได้ออกให้สัมภาษณ์ตรงนี้ว่านะครับแสวงแจงไต่สวนคดีอาญามาตรา11151พิธายังไม่จบต้องพิสูจน์เจตนาย้ำรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน แสวงแจงไต่สวนคดีอาญามาตรา151พิธายังไม่จบต้องพิสูจน์เจตนาย้ำต้องรอพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแจ้งคดียุบพรรคนะครับรอการตัดสินทั้งหมด24เรื่อง10พรรคการเมืองใหญ่18สิงหาคม256นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้านะครับ พิจารณาคำร้องยุบพรรคการเมืองว่าคำร้องการยุบพรรคการเมืองมีทั้งหมด135เรื่องพิจารณาเสร็จและ พิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้ว111เรื่อง คงเหลือพิจารณาอีก24เรื่องประมาณ10พรรคการเมืองส่วนใหญ่เป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ ส่วนคำร้องเกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกลกรณีนโยบายหาเสียงที่เสนอแก้ไขมาตรา112ขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งสำนักงานกกต.โดยตนในฐานะนายทะเบียนที่กำกับดูแลพรรคการเมืองก็ได้มอบหมายให้สำนักงานไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย นายแสวงกล่าวอีกว่านะครับส่วนกรณีที่นายพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลฝากคำถามมายังกกต.กรณีตั้งคำถามกรรมการไต่สวนคดีอาญามาตรา 151 กรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์เลือกสมัครเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งสส ขอชี้แจงว่านะครับสำนวนคำร้องดังกล่าวมีขบวนการพิจารณาเรื่องมาตรา 151 ขณะนี้ยังไม่แล้วเสร็จ และเรื่องนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามต้องรอพิจารณาว่านะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาอย่างไรโดยเฉพาะนะครับจะต้องดูที่เจตนาหากไม่มีเจตนาที่ไม่มี ก็ไม่มีความผิดจะต้องพิสูจน์เจตนาเนื่องจากเป็นคดีอาญาคำร้องอยู่ในขบวนการสืบสวนอยู่นะครับหากเข้าข่ายการให้คุณให้โทษก็จะต้องมีการเชิญมาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา แตกต่างจากเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลและปรากฏในเอกสารราชการอยู่แล้วโดยขบวนการทั้งหมดอยู่ในระหว่างการพิจารณาเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเมื่อกกต.พิจารณานะครับส่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งตามกฎหมายมีอยู่3ลักษณะที่จะทำให้พ้นจากตำแหน่งกรณีการถือหุ้นสื่อโดย2ลักษณะแรกคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นแนวทางแล้ว ขณะที่กรณีนี้มีข้อเท็จจริงอีกหนึ่งนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันที่กกต.ไม่ใช่คนตัดสินเพราะผู้ที่ตัดสินคือศาลรัฐธรรมนูญนายแสวงนะครับกล่าวนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ดูดีๆนะครับเขาบอกว่าเนี่ยขบวนการนะครับในการพิจารณาเนี่ยในมาตรา 151 เนี่ยนะครับกรณีรู้อยู่แล้วไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติในลักษณะต้องห้ามนะครับมิให้ใช้สิทธิ์นะครับรับสมัครเลือกตั้งเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้จะพิสูจน์ว่าคุณพิธารู้อยู่แล้วหรือไม่รู้อยู่แล้วต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนนะครับว่านะครับ ITV อ่ะเป็นสื่อหรือเปล่า แต่คณะกรรมการไต่สวนนะครับคณะกรรมการไต่สวนสืบสวนเนี่ยก็ได้นะครับชี้แล้วว่าเฮ้ยที่ตัวเองอ่ะสืบสวนไต่สวนน่ะ บริษัท ITV อ่ะ ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ ไม่ได้มีรายได้จากสื่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับตามที่คณะกรรมการไต่สวนนะครับพิจารณาออกมาเนี่ยว่าบริษัท ITV ไม่ใช่สื่อและไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อเพราะฉะนั้นคุณพิธาจะรู้อยู่แล้วหรือไม่รู้ นะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วสิครับเพราะ ITV มันไม่ใช่สื่อ นะครับถึงคุณพิธารู้อยู่ว่า มันถือหุ้นอยู่แต่มันไม่ใช่สื่อไง นี่แหละครับคือต้องบอกก่อนว่า วันนี้สิ่งที่กกต.ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ตรงประเด็นอ่ะ มันไม่ชัดเจนอ่ะมันไม่ตรงไปตรงมามันมีข้อสงสัยมันมีข้อพิรุธพบข้อพิรุธอยู่ว่าวันนี้สิ่งที่กกต.จะต้องตอบนะครับแล้วประชาชนจะหายสงสัยทันทีว่าเอ๊ะที่คณะกรรมการ ไต่สวนของกกต.เองเนี่ยคณะกรรมการไต่สวนสอบสวนของกกต.เนี่ยออกมาชี้ด้วยเหตุผลที่ว่านะครับให้ชงให้ยกคำร้องเนื่องจากว่าไม่พบว่านะครับบริษัท ITV ประกอบกิจการสื่อนะประกอบกิจการสื่อนะและก็ไม่พบว่า มีรายได้จากสื่อด้วยนี่คือคณะกรรมการไต่สวนสอบสวนแต่ คณะกรรมการกกต.เอาอะไรมาชี้ชัด ว่าบริษัท ITV ประกอบกิจการสื่อ ITV เนี่ยประกอบกิจการสื่อถึงได้ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณพิธาน่ะถือหุ้นสื่อเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือเปล่านี่แหละครับคือสิ่งที่ประเด็น ที่ประชาชนสงสัยว่ากกต.นะครับ ที่เอาเอกสารอะไร ประกอบ นะครับประกอบในการยื่นศาลรัฐธรรมนูญว่าบริษัท ITV ประกอบกิจการสื่ออันนี้ก่อนประเด็นแรกเลยก็คือว่า กกต.เนี่ย มีเอกสารอะไรนะครับที่ยืนยันได้ว่าบริษัท ITV ประกอบธุรกิจสื่อ กกต.มีอะไรยืนยันได้ว่าคุณพิธาถือหุ้นสื่อในนามของตัวเอง ในนามของตัวเองไม่ใช่ในนามของผู้จัดการมรดกเพราะตามข่าวข้อมูลที่ออกมาข้อแรกก็คือ ITV เนี่ยนะครับจดทะเบียนเป็นสื่อก็จริงแต่เนื่องจากว่า ITV เลิกประกอบกิจการสื่อมานานแล้วเนื่องจากโดนยึดนะครับโดน เขาเรียกโดนยกเลิกสัญญาในการสัมปทาน ช่องสัญญาณซึ่งแน่นอนครับว่า ITV ก็ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแต่ที่ ITV จะต้องจดทะเบียนเอาไว้และยังไม่บอกเลิกบริษัทเนื่องจาก ITV มีเรื่องของการฟ้องร้องนะครับกับเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ก็เลยจะต้องจดทะเบียนเอาไว้เพื่อทำการ เกี่ยวกับคดีความทั้งหมดและในระยะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ITV ก็ได้มีการยื่นภาษีนะครับเกี่ยวกับรายได้ทั้งหมดว่า ITV เนี่ยไม่ได้ประกอบกิจการนะครับหยุดประกอบกิจการแต่รอคำสั่งนะครับของศาลให้สิ้นสุดก่อนนี่คือสิ่งที่ ITV มีและสิ่งนี้คือสิ่งที่ ประชาชนทุกคนได้รับรู้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่บอกว่านะครับวันนี้นะครับ คุณพิธาเองเป็นสส มาแล้วหนึ่งสมัยและอยู่ครบด้วยอยู่ครบ4ปีด้วยนะครับเป็นสสมาแล้วหนึ่งสมัย การที่เป็นสสก็ต้องมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินให้กับปปช.ซึ่งแน่นอนครับการยื่นบัญชีทรัพย์สินให้กับปปช.เนี่ยทางคุณพิธาเองก็ได้มีการยื่นทรัพย์สินนะครับให้กับปปช.และมีการยื่นทรัพย์สินเกี่ยวกับหุ้นของ ITV เนี่ยให้ปปช.ได้รับทราบด้วย พร้อมกับยื่นมีแนบเอกสารนะครับแนบเอกสารว่า ครับแนบเอกสารว่า เป็นผู้จัดการมรดกถือหุ้น ITV ในนามของผู้จัดการมรดกและก็มีคำสั่งของศาลว่าให้คุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกซึ่งแน่นอนครับการถือหุ้นในนามของผู้จัดการมรดกคือมันไม่ใช่ถือหุ้นในนามของตัวเองตรงนี้มันก็มีข้อมูลออกมา คำถามต่อไปก็คือว่า กกต.ไม่ได้เอาข้อมูลเหล่านี้เข้าไปพิจารณาหรือ กกต.เอาข้อมูลจากผู้ที่ร้องเนี่ยไปพิจารณาฝ่ายเดียวใช่หรือไม่ นะครับถึงไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันมีข้อมูลตรงนี้และมันมีข้อมูลอีกหลายๆข้อมูลนะครับที่ทำการตรวจสอบได้ว่า ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อเพราะฉะนั้นวันนี้ ประชาชนถึงได้สงสัยประเด็นเดียว ประชาชนสงสัยอยู่ประเด็นเดียวว่านะครับกกต.คณะกรรมการกกต.เนี่ยเอาหลักฐานอะไรมายืนยันว่านะครับ ITV ประกอบธุรกิจสื่อ ITV ยังเป็นสื่อ ITV ยังมีรายได้เป็นสื่อนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการอยากรู้และประชาชนสงสัยเป็นอย่างมากว่า กกต.มีหลักฐานอะไรถ้าวันนี้กกต.นะครับ เอาหลักฐานตรงนี้หรือมาเปิดเผยกับประชาชนว่าเอ้ยหลักฐานที่กกต.มีเนี่ยนะครับมันคือหลักฐาน1 2 3 4นี่ กกต.เชื่อมั่นและเชื่อได้ว่านะครับบริษัท ITV เป็นสื่อและ ITV เป็นสื่ออยู่ด้วยเหตุผลนี้1 2 3 4ออกมาชี้แจง อันนี้ประชาชนก็จะสิ้นสงสัยและประชาชนก็คงจะไม่คิดว่ากกต.ทำงานไม่ตรงไปตรงมาแต่ณวันนี้ ความรู้สึกของประชาชนว่ากกต.ทำงานไม่ตรงไปตรงมากกต.ทำงานไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนกกต.มีอะไรที่ปิดบังกกต.ทำงานเพื่อใครหรือเปล่าหรือที่สำคัญไปมากกว่านั้นประชาชนมีความรู้สึกว่า เอ๊ะกกต.กำลังกลั่นแกล้งนายพิธาริมเจริญรัตน์เพื่อไม่ให้เป็นนายกหรือเปล่า นะเพราะการที่กกต.เองนะครับรีบส่งสำนวนเนี่ยเพราะมีเหล่าสวมาหากกต.หลังจากนั้นไม่กี่วันกกต.ก็รีบทำสำนวนแล้วส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งตรงนี้แหละครับแทนที่จะเรียกให้คุณพิธามาชี้แจงแทนที่เรียกเอกสารมาจากหลายๆที่เพื่อจะมาประกอบถ้าเรียกเอกสารมาประกอบเนี่ย ITV มันไม่น่าจะเป็นสื่อแต่วันนี้กกต.เอง เอาข้อมูลอะไรที่บอกว่า ITV เป็นสื่อแล้วถึงได้ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่า ITV เป็นสื่อทำให้พิจารณาว่าคุณ พิธาเนี่ยขาดคุณสมบัติในการเป็นสสหรือเปล่าเพราะถือหุ้นสื่อนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือมุมมองที่ประชาชนมองกกต.ตอนนี้ว่ากกต.มีไว้ทำไมและเรื่องนี้ประชาชนคงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ ต้องทวงถามต้องติดตามเพื่ออะไรครับถ้ากกต.มีการกลั่นแกล้งหรือกกต.ทำงานไม่ตรงไปตรงมาไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสกกต.ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเหมือนกันประชาชนคงไม่ยอมให้กกต.มาอยู่เหนือกฎหมายแน่นอนกกต.ต้องทำงานรับใช้ประเทศชาติรับใช้ประชาชนไม่ได้แค่รับใช้ใครบางกลุ่มเท่านั้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ